ความตึงเครียดของยูเครนและรัสเซียเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากการที่รัสเซียเปิดฉากถล่มยูเครนทำให้คริปโตแล้วก็ altcoin หลายตัวเนี่ยร่วงลงมานะครับแล้วลองมาอัปเดตทิศทางของกราฟแล้วก็มาอัปเดตข่าว cryptocurrency ไปติดตามกันครับ
You wanna stop by later? Maybe I can fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับช่องฟรีคริปโตมาสื่อแนวคิดและผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 10 เดือน 3 นะครับแล้วก็เราจะมาอัปเดตทิศทาง Bitcoin Cryptocurrency รวมถึงอัปเดตข่าวสารต่างๆในโลก cryptocurrency นะครับแล้วก็ใครสนใจที่จะสั่งซื้อเสื้อของช่องฟรีคริปโตเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ inbox Facebook นะครับจากแฟนเพจนะครับตัวละ350 บาทนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาล่ะเราไปฟังข้อมูลข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับก็ข่าวแรกก็จะเป็นข่าวจาก Cointelegraph นะครับซึ่งเขาก็ได้มองว่าการที่ BTC มีการปรับตัวมาในช่วงวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วง 38,000 39,000 ขึ้นมาช่วง 42,000 เนี่ยที่ดีดตัวมาเมื่อวานเนี่ยนะครับมันก็น่าจะยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่อย่างใดนะครับถึงจะมีการดีดตัวกลับมาก็ตามถ้าหากยังไม่สามารถผ่าน 33,000 หรือ 36,000 ไปได้นะครับก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเองเพื่อเห็นได้จากปลายไส้เทียนตรงนี้นะครับที่ BTC เนี่ยไม่เคยผ่านไปได้เลยนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าขึ้นมา test ไม่ผ่านขึ้นมา test ไม่ผ่านอยู่นั่นแหละนะครับ โดยที่ว่ามุมมองนี้อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า BTC อาจจะขึ้นเป็นตาม wave แบบนี้นะครับขึ้น1ลง2ขึ้น3 4 5แล้วก็ลง1ใหม่อะไรแบบนี้นะอันนี้เป็นขึ้น1ลง2ใหม่คือตอนนี้เนี่ยเราได้กลับลงมา test แล้วอาจจะเป็นลงมาที่3หรือเปล่าลงมาที่3หรือเปล่าจากรูปแบบ triangle อะไรแบบนี้เนาะนะครับเพื่อเป็นการกลับไป test ที่ 45,000 อีกครั้งหนึ่งรูปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับถ้าหาก BTC เนี่ยไม่ได้หลุดโซนประมาณ 37,200 โดยประมาณนะซึ่งอะไรครับซึ่งเพราะว่าจะมีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณตรงนี้ trend line ประมาณ 38,000 นะครับที่ BTC มีโอกาสจะลงมา test ได้อยู่ฉะนั้นแล้วมุมมองนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อไม่หลุด 37,200 นะครับซึ่งเอาล่ะเขาก็ได้มองว่า BTC เนี่ยควรจะไปยืน 43,000 ให้ได้นะครับถึงจะเป็นแนวโน้มในการ uptrend เป็นขาขึ้นนั่นเองเพราะว่าเรามีแนวต้านสำคัญ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แนวต้านก็ช่วง 45,000 เนี่ยนะครับเยอะมากๆนะครับแล้วส่วนแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 34,000 ถึง 35,000 โดยประมาณนะครับสำหรับ BTC โดยที่ว่าแล้วถ้าเรามามองในภาพ long term เพื่อนๆจะเห็นว่าใน time frame week เนี่ย BTC ไม่สามารถทิ้งไส้ผ่านไว้ได้เลยนะอันนี้ก็ยังปรับตัวขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับจากการยก low BTC ทิ้งไส้ไว้อยู่ตลอดเลยนะครับอันนี้เป็น time frame week ก็เรียกได้ว่าไส้เนี่ยแทบจะครึ่งแท่งแล้วนะครับฉะนั้นแล้ว BTC ควรจะปรับตัวไปยืนเหนือ 43,000 ให้ได้ก่อนนะครับถึงจะมีแนวโน้มในการปรับตัวจริงๆของ BTC ในภาพ long term นั่นเองอันนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับโดยที่ภาพ long term เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า BTC จริงๆแล้วก็วิ่งเป็นการกรอบ sideway นะที่กรอบใหญ่มากๆครับที่ช่วงโซน 60,000 จนถึง 34,000 35,000 นั่นแหละนะครับวิ่งเป็นกรอบใหญ่ๆเพื่อลองเอาไปวิเคราะห์วางแผนกันดูนะครับและแน่นอนครับก็คือเป็นข่าวร้ายของต้องบอกว่าของโลกเลยก็ได้นะครับก็คือว่ารัสเซียก็ยังเปิดฉากถล่มยูเครนอย่างต่อเนื่องผมก็มองว่ามันน่าหดหู่แล้วก็น่าสงสารพอสมควรนะครับทั้งที่เขาตกลงกันได้แล้วว่า จะยุติสงครามยุติการยิงชั่วคราว แต่ปรากฏว่าโอ้โหการเปิดถล่มฉากการยิงในเช้าวันนี้ส่งผลให้เกิดผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นเด็กจำนวนมากด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวจากทันโลกนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ยูเครนด้วยนะครับในมุมมองหนึ่งครับที่ BTC ได้ร่วงลงมาเนี่ยเนื่องจากข้อมูล on-chain ได้บ่งบอกว่ามีคนเปิดสัญญาณ Open Interest หรือเปิดสัญญาณ future โดยใช้ leverage ที่เยอะพอสมควรทำให้เกิดการล้าง liquidate ขา long เกิดขึ้นนะครับกราฟก็เลยได้มีการร่วงลงมาแบบนี้นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากแท่งสีเขียวๆนี้ก็คือการโดนล้าง liquidate ขา long เกิดขึ้นนั่นเองนะครับว่าตอนนี้ถ้าเราไม่ได้มองตามข้อมูล on-chain นะก็บ่งบอกว่าเราไป test แนวต้านเราไม่ผ่านนั่นแหละนะครับตีความง่ายๆเนาะแล้วมาดูภาพรวมต่อไปของ BTC กันบ้างนะครับ ซึ่ง BTC ก็เหมือนวิ่งเป็น ascending triangle นะก็ยังคงมีแนวต้านอยู่ที่ 44,000 45,000จนถึง 46,000 โดยประมาณนะครับที่เรายังไม่ผ่านไปได้ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเอาแบบว่าการเข้าซื้อที่บริเวณแนวรับก็ได้นะครับ ถ้าหากมันเป็นรูปแบบนี้จริงๆเนาะซึ่งการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วง 38,000 39,000 หรือช่วง 40,000เนี่ยโดยประมาณถ้าเขากลับลงมา retest ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 39,200 นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะพิจารณาเข้าซื้อตามรูปแบบนี้ ผมก็มองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดนะ ยกเว้นว่าถ้ามันปิดหลุด 37,000 เนี่ย ก็จะเริ่มเสียทรงรูปแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะ อันนี้เป็น time frame daily นะครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อมีโอกาสในการเข้าซื้อเราก็ลองทำตามแผนดูก็ได้นะครับ ถ้าผิดแผนก็cut loss ออกมานะครับ เนื่องจากผมต้องบอกว่าไม่มีใครรู้แน่นอนครับว่าทิศทางราคามันจะไปทิศทางไหน เราทำได้เพียงแค่วางแผนนั่นเองนะครับ เพียงแค่ว่าใครรับมือกับความเสี่ยงได้น้อยก็ไม่ต้องไปเข้าเทรดก็ได้นะครับเพื่อนๆเอาละครับเรามาอัปเดต BTC ในภาพ long term กันบ้างในมุมมองของผมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอกินกาแฟก่อนนะครับแหมคอแห้งนะฮะ สดชื่นเลยนะครับ เรามาดูทิศทางของ BTC กันนะครับ ซึ่งที่เพื่อนๆจะเห็นว่าผมทำเป็นแท่งสีขาวๆไว้เนี่ย มันคืออะไรอะแอด ผมก็ลองให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกับในส่วนของ RSI ดูนะครับ ว่าเมื่อ RSI เนี่ย เบรกนะครับ ผ่านเส้นโมเมนตัมต่ำลงมาเนี่ยจากโซน overbought ลงมาข้างล่างเนี่ย เพื่อนเห็นได้ว่าราคาหลังจากนั้นนะร่วงยับเลยนะครับร่วงยับเลยนะ อาจจะไม่ร่วงตอนนั้นนะครับ แต่สุดท้ายเกิดอะไรครับ สุดท้ายก็ร่วงอยู่ดีนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามผมเอาให้ดูก็คือวงกลมสีเหลืองเนี่ยผมเอาให้ดูเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ RSI เนี่ยกลับไปเบรกเหนือ 50 ใน time frame weekly นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ย BTC มีการปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนเป็นการยก low ขึ้นเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนเลยถูกต้องไหมครับ ซึ่งมันก็คือช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วง sideway อยู่มานาน โอ้โห น่าเบื่อมากๆในช่วงนั้น แต่บังเอิญ RSI เนี่ยได้มีการเบรกออกมาพอดี เป็นการกลับตัวพอดี หลังจากนั้น MACD ค่อย confirm ในการปรับตัวอีกครั้งหนึ่งก็คือวงกลมสีเหลืองๆข้างล่างของผม แต่ว่า Sto เนี่ยได้มีการปรับขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากว่าช่วงปัจจุบันนี่แหละ ก็คือแท่งนี้เลยนะครับ แท่งนี้เลยนะ RSI เนี่ยผมต้องบอกว่าใกล้พอสมควร ผมมองว่าอาจจะภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าอีก 2-3 อาทิตย์ก็เป็นไปได้ เนื่องจากว่าผมมองว่ารอ MACD confirm ได้อีกทีหนึ่งน่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้จริง ๆ หรืออาจจะเป็นการไป test แนวต้านที่ 45,000 ได้จริง ๆ ก็ได้ เนื่องจากผมมองเป็นช่วงนี้เป็นเหมือน W นะครับ หรืออาจจะไม่เป็น W ก็ได้ แต่มีไส้เทียนไส้หนึ่งมาแหย่เส้น EMA 20 ในช่วงนั้นนะครับ มาแหย่เส้น เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว W แบบกำลังแบบจะแง้งขาขึ้นไปแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึง และเพื่อนๆจะเห็นปลายไส้เทียนตรงนี้ไม่แย่เหมือนกับแท่งนี้เลย อันนี้มุมมองของผมนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะถูกนะ ซึ่งผมเลยเอาเปรียบเทียบกับ RSI แล้วก็ MACD ว่ามันมีแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงสะสมของอยู่หรือเปล่า เพียงแค่ว่าถ้าหลุดเส้นตรงนี้หรือเพื่อนๆเอาแท่งเทียนของ time frame week เนี่ยนะครับช่วงบริเวณราคา USD ประมาณ 36,000 ราคาไทยประมาณ1ล้าน2จนถึง1ล้าน2แสน5หมื่นเนี่ยถ้าหลุดเนี่ยในภาพ long term เนี่ยอาจจะออกมาก่อนก็ได้ เพราะมันจะดูไม่สวยเลยทีเดียวนะครับเพราะภาพรวมเนี่ยมันยังคงเป็นขาลงอยู่ถูกต้องไหมครับ ถ้าหลุดตรงนี้แล้วมันค่อนข้างจะไม่สวยเนาะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราไม่ค่อยปิดหลุดเลย มีช่วงนี้ที่เรามา test แต่เรายังไม่หลุดนะครับแสดงว่าถ้าหลุดเนี่ยค่อนข้างจะอันตราย ฉะนั้นแล้วใครที่รับความเสี่ยงน้อยก็อาจจะออกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาพ long term ที่ผมมองนะ แต่ว่าผมมองว่าภายในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ที่มีโอกาสจะไป test อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ โอเค งั้นเราก็ลบอันอื่นออกไปก่อนนะครับ เรามาดูใน time frame daily กันบ้าง ซึ่งเพื่อนๆอาจจะงงภาพของผมหน่อยนะ เพราะว่ามันวาดไว้หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเรามองเป็น triangle แบบนี้ แท่งนี้ก็ถือว่ายังปิดไม่หลุด trend line นะ ยังปิดไม่หลุดนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่ผมได้มองเห็นและผมสังเกตตอนช่วงเช้านะที่ผมมาเปิดดูนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ falling wedge แบบนี้นะครับ เป็น 2 รูปแบบก็เป็นไปได้หรือเปล่าที่ BTC อาจจะลงมา test ช่วง37,000อีกครั้งหนึ่งหรือประมาณ1ล้าน2จนถึง1ล้าน2แสน5หมื่นเนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ผมมองเป็น 2 รูปแบบนะครับ ฉะนั้นแล้วผมจะ run trend ตาม 2 รูปแบบนี้นะครับ เพื่อทำการแบ่งไม้เข้าซื้อ ถ้าเป็น triangle ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับรูปแบบนี้นะ รูปแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ปิดหลุดนะ รูปแบบ triangle ก็ยังเป็นไปได้นะครับ ยกเว้นว่าหลุด triangle มาแล้วมา test 37,000เราไม่หลุด ผมก็จะมองเป็น falling wedge นั่นเองนะครับ ก็มีมุมมองประมาณนี้นะ แสดงว่าใน short term ก็ยังไม่ได้ปิดหลุดเพียงแค่ว่าแท่งเทียนวันนี้มันดูไม่สวยเลยทีเดียวนะครับ บ่งบอกถึงว่าโอ้โหแรงขายมันรุนแรงมากๆ หรือแทบจะชนะแรงซื้ออยู่แล้วนะครับ แสดงว่าก็ยังมีแนวโน้มที่กราฟเนี่ยอาจจะขึ้นได้ยากหน่อย แล้วเรามาดูในส่วนของ short term กันบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในส่วนของ short term ที่ผมมองเห็นเนี่ยผมก็เหมือนเป็นในส่วนของhidden bullish divergence นะครับ หรืออาจจะมีการกลับตัวในภาพ short term นะ ผมมองเป็นอาจจะขึ้นไป test ประมาณช่วง 40,000 โดยประมาณนะครับ เพื่อเป็นการกลับตัวในภาพ short term ก็ได้ เนื่องจากเขาได้มา test trend line แนวรับสำคัญตรงนี้พอดีนะครับเป็น trend line ขาขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเกิดสัญญาณ hidden bullish divergence เกิดขึ้นทั้ง RSI แล้วก็ในส่วนของ MACD ใน time frame 1 ชั่วโมงด้วย ฉะนั้นมีโอกาสที่ BTC เนี่ยอาจจะกลับตัวหรือปรับตัวในภาพ short term เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่จะเล่นสั้นเนี่ยผมก็มองว่าเข้าบริเวณช่วงนี้ แล้วก็ถ้าหลุดช่วงบริเวณโซนประมาณ 38,100 เนี่ยก็อาจจะ cut loss ออกมาก่อน เพราะว่ามีโอกาสลงมาได้ถึง 37,000 ยกเว้นว่าเพื่อนๆจะแบ่งไม้เข้าซื้อ 2 ไม้คือไม้ปัจจุบันแล้วก็ช่วง 37,000 อีกไม้หนึ่งนั่นเองนะครับ หรือราคาไทยเนี่ยการขึ้นไป test ก็อยู่ที่โซนประมาณ 1,350,000 จนถึง 1,360,000 โดยประมาณนะครับสำหรับราคาไทยเนาะการเล่นสั้นนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปวางแผนนะครับเราก็จะมาพูดถึง Ethereum นะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงนานมาแล้วนะครับซึ่งมันก็ยังคงอยู่ในรูปแบบเดิมที่ผมได้มองไว้นะสำหรับ Ethereum นะครับซึ่งผมมองเป็น Triangle ก็ค่อนข้างที่จะเหมือน Triangle จริงๆนะครับสะสมพลังอยู่ฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สามารถแบ่งไม้เข้าซื้อได้นะครับถ้าหลุดโซนด้านล่างที่ประมาณ 75,000 เนี่ยราคาไทยก็ควรจะออกมาก่อนเนาะเพราะว่าจะเป็นการ confirm การ break หลุด Triangle ตรงนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากเบรกผ่านก็จะไปที่ประมาณ 100,000 เหรียญโดยประมาณนะครับหรือราคา USD ในการ break triangle ก็จะไปที่ประมาณ 3,900 3,290 โดยประมาณนะครับสำหรับราคาดอลลาร์เนาะเอาละครับต่อไปผมก็มองเป็นลูน่านะครับที่น่าจับตาเพราะว่าลูน่ามีการดีดตัวขึ้นมาสูงพอสมควรแต่ว่าก็ไม่สามารถผ่าน break ทำ all time high ได้ครับแล้วใน short term เนี่ยผมเห็นเป็นเหมือน bearish divergence เกิดขึ้นด้วยนะแสดงว่าการที่ใครที่ถือลูน่าอยู่เนี่ยก็ระวังสัญญาณตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับอาจจะมีการปรับตัวลงมาก็ได้นะครับซึ่งการที่ร่วงลงมาจะถึงประมาณ 80 จนถึงประมาณ 88 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับสำหรับลูน่านะครับซึ่งใน short term สำหรับผมใครที่ยังไม่มีของนะผมมองว่ายังไม่น่าไปเข้าซื้อไป ตามขบวนตอนนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงเกินไปเราอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทางนะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่าถ้าใครอยากเข้าซื้อจริงๆก็รอเขาลงมาพักตัวดีกว่านะครับ สำหรับผมแล้วผมก็จะรอไปก่อนนะครับสำหรับลูน่าหรือไปเล่นขา short แทนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่น่า short เช่นเดียวกันนะครับต่อไปเป็น DOT นะครับ DOT ก็ยังคงวิ่ง sideway อยู่ในกรอบขาขึ้นรอบใหญ่อยู่นะซึ่งผมมองว่า DOT ยังมีโอกาสลงมาได้ถึง 11.92 โดยประมาณ .29 โดยประมาณนะครับแล้วก็แบ่งไม้เข้าที่ 18.41 โดยประมาณนะครับก็แบ่งไว้ 2 ไม้ถ้าหลุด 11.92 11.29 เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่สวยแล้วนะซึ่งจะเป็นโซนแนวรับสุดท้ายของ DOT นะครับฉะนั้นแล้วก็น่าสนใจที่จะเข้าเล่นเฉพาะว่าที่จะถือยาวได้เท่านั้นนะครับสำหรับ DOT เนาะก็ราคาไทยก็จะเป็น 2 ราคานะครับช่วงโซน 600 แล้วก็ 361 บาทนะครับสำหรับ DOT นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นน้อง Dogecoin ของเรานะครับน้อง Dogecoin เนี่ยผมเห็นเป็นเหมือนเกิด bullish divergence เกิดขึ้นนะครับในทั้ง RSI แล้วก็ในส่วนของ MACD นะครับแสดงว่าน้อง Dogecoin ของเราเนี่ยราคาปัจจุบันที่เรากำลังอยู่กันคือ 0.11 คือน้อง Dogecoin เนี่ยไม่ควรหลุดแล้วนะเพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยมองไปถึงโซนด้านล่างได้เลยนะครับ ถึงโซนด้านล่าง 2 โซนได้เลยนะผมมองไป 2 โซนเลยครับก็คือ 0.09 แล้วก็ 0.06 โดยประมาณฉะนั้นแล้วในเมื่อแนวโน้มเป็นแบบนี้นะมีแนวโน้มที่ควรจะกลับตัวแล้วเขากลับตัวไม่ได้เนี่ยก็อันตรายนะครับแสดงว่าไม่ควรไปถือในภาพ long term แล้วนะครับซึ่งเป้าถ้ากลับตัวได้จริงๆผมก็มองไปเป็นโซนประมาณ 0.17 โดยประมาณนะครับใน short term เท่านั้นแต่ค่อนข้างที่จะยากเลยนะเพราะว่าแนวโน้มโดยรวมแล้ว เป็นขาลงที่รุนแรงมากๆนะครับสำหรับน้อง Dogecoin หรือราคาไทยนะครับผมก็มองว่าโซนที่ 3.55 เนี่ยไม่ควรหลุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าหลุดผมมองไปที่โซน 2 บาทเลยทีเดียวนะแล้วก็เป้าก็จะเป็นประมาณ 5 บาทโดยประมาณนะครับหรือ 4.9 บาทขึ้นไปจนถึง 5.7 โดยประมาณนะครับจากการเกิด bullish divergence ของน้อง Dogecoin นะครับฉะนั้นแล้วไม่ควรหลุด 3.55 มากๆเลยนะครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกอันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆใครสนใจที่จะสั่งซื้อเสื้อเพื่อสนับสนุนผมนะครับก็สามารถสั่งได้ที่ inbox Facebook ของแฟนเพจช่องฟรีคริปโตได้เลยนะครับใครที่สนใจที่จะให้การสนับสนุนช่อง YouTube ของผมก็ไปอัปเดต YouTube ที่ App Store นะครับจากนั้นสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องของผมได้เลยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่ก่อนมันกับผมและดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ